วันนี้มาพบกับช่อง น้องแก้มหอมเด็ก
เอา
ด
อัดป่ามาปีล่อยไหม
น้องแก้มหอมจะกินอะไรคะวันนี้
ที่
ปล่อยป่านิ้น
ทาโกยากิค่ะ
อาโกยากิค่ะ
ปล่อยป่านิ้นกับป่าตะเพียนทอง
อ่า เคยกินแล้วยัง
เจ้าละสองร้อยตัว
อืมจะกินแล้ว
อร่อยไหม
สอง
อืม
ต่อเรือลูกนะ
มันอร่อยไหมลูก
อยากค่ะ
อร่อยค่ะ
สามศูนย์แหละ
อยาก
กดไลค์เลย
น้องฉันจะจะฉันจะ
ขอไก่ข้าวหน่อยวันนี้
กินจี
หนูเอาตังค์ให้หน่อยดิ
แล้วกันนะ
อันนี้ตัวว่ามันจะเป็นเลขหยัง
โอ้ยอยากกินจัง
ดูแล้ว
ไม่ให้กิน
อยากกินจังเลยอะ
อืม
เป็นหกอาจารย์เป็นหนึ่งอาจารย์ตะบนนั่นน่ะ
เป็นหกอย่างเงี้ยหนึ่งสามห้า
หนึ่งนะหนึ่งสาม
โอ้ขอโทษ รีวิวอยู่เหรอคะ
เนี่ยหอมหอมดูนี่ หอมดูหอมดูกล้องสิ
ปากเลยน่ะ เช็ดปากก่อน
อันนี้เนาะห้าหก
อร่อยไหม
ห้าหกเก้ากะ
นอน
เลขเก้าเอง
มาไทยอ่ะอย่างเคย
อืม
หน่อยค่ะ
เนี่ยมันจดไว้
มีรสอะไรมีไส้อะไรอ่ะ
เขาบอกไปซื้อปฏิทินของมันเขาพอของมัน
ใช่ปูอัด
ไส้ปูอัดเหรอ
วันแล้วเนาะ วันแล้วเข้ากันเหรอ
บอก
ไม่ไม่ใช่ใช่ปลาบึก
นี่
อืมไส้ปลาหมึกโอเค
ตั้งแต่
อร่อยไหมคะ
อันนั้นฮะนะ
อืม
ซื้อที่ไหนมารู้ไหม
ตั้งแต่หนึ่งมีนามันอะจดไว้
ซื้อที่หน้าห้างบิ๊กซีสาขาแพร่มาค่ะ
อันนี้ก็จะเอามาอีก
นี่หนึ่งมีนา
ไปสนีย์มา
โอ้โห แบ่ง แบ่งแบ่งแม่กินหน่อยสิ
เดือนเนี่ย นะ
ตัวสิบหก
นี่ก็ต้องกุมภาเหมือนกัน
อ้าไม่เอากินเลย
เลื่อนมาหันน่ะ
เออกุมภาก็
เออนี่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 กุมภานี่สิบหกโอ้วันผ่ามละ
สองสองสาม
อ๋อปฏิทินนั่นเนี่ยแต่งวดแล้วน้องดูศูนย์เจ็ด
กันจะรัด
เขาบ่ต้องพอมัน
เนี่ย เนี่ยน้องพอมัน
อร่อยไหม
ศูนย์เจ็ดใช่ก็
เป็นเจ็ดเออน้องดูเป็นศูนย์เจ็ด
บ๊ายบาย ไปแล้วนะ
อืม
เลขสามก็ตั้งนม
สาม